สวัสดีครับผมท่านผู้ชมตอนนี้อยู่กับรายการ BlacX Haxker Gamer TV เหมือนเดิมนะครับผมใน part นี้นะครับเราจะมาสอน trick เกี่ยวกับ Facebook อีกแล้วนะครับผมสำหรับ part ที่แล้วก็โอ้โหก็สนุกกันน่าดูเลยนะครับสำหรับ part นี้นะครับเราจะมาสอนการทำ Like to download นั่นเอง Like to download เป็นยังไงหรอเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับสมมุติเนี่ยเรามีเพจของเราใช่ไหมมีเพจปุ๊บทีเนี้ยเราต้องการให้คนกดไลค์ แล้วถึงจะสามารถ download ของเราได้ download เพลง download เกมอะไรก็ว่าไปนะครับผมเนี่ยอย่างอันนี้นะครับเนี่ย รวมคู่มือแฮกเว็บใช่ปะผมก็ต้องกดไลค์ก่อนนะกดไลค์ปุ๊บแล้วก็ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับพอกดเสร็จนะครับมันจะมีปุ่มให้คลิกคำว่า download นะครับผมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับผมอย่างนี้เราก็สามารถ download ได้นะครับนี้ผม สร้างเพจ แล้วนะครับผมสร้างเพจ สมมุติขึ้นมานะครับผม อันดับแรกนะครับเมื่อเราสร้างเพจเสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปที่ เว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาลิงก์ให้ด้านล่างนะครับ นี่ครับพอเข้าปุ๊บให้กดคำว่า get the app ไอ้ get the app นะครับปุ๊บ แล้วก็รอนะครับ get the app เสร็จนะครับมันจะถามว่า choose a Facebook page นะครับผมให้เราเลือกเพจที่เราต้องการนะครับ เนี่ยผมก็เลือก BlacX Inc นะครับผม BlacX Inc ก็อันนี้นะครับผม BlacX Inc นะครับ BlacX Inc เสร็จพอเลือกเพจที่ต้องการเสร็จแล้วนะครับกด add page tab นะครับ add page tab มันจะไปขึ้นตรงด้านหน้าของเรานะครับเป็นแท็บเพิ่มขึ้นมานะครับ เนี่ยพอ add เสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูเพจกันเลยดีกว่า พอเข้ามาที่เพจของเราอีกครั้งนะครับทีนี้มันจะขึ้นหน้าตาที่เปลี่ยนไปคือนี่นะครับมันจะขึ้นว่าฟรีดาวน์โหลดใช่ไหมครับให้เรากดเข้าไปเลย อันนี้สำหรับแอดมินนะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ยตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ข้อมูลไม่ได้ใส่อะไรใช่ไหมเรากดคำว่า manage download นะครับ manage download แล้วก็กดไปที่ create a like download นะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับไอเนี่ยไอ option ที่เหลือเนี่ยเรายังใช้ไม่ได้นะครับต้องอัปเกรดก่อนนะครับอัปเกรดก็จะเสียตังค์นั่นเองนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ10หรืออะไรก็ว่าไปนะอย่างนี้นะครับก็จะใช้ option ได้เพิ่มขึ้นนะครับ อย่างถ้าเราใช้แบบฟรีเนี่ยเราก็จะสร้างไอ้ create อะไรคือ download เนี่ยได้แค่หนึ่งอันเท่านั้นครับส่วนอันอื่นก็ถ้าเสียตังค์ก็ใช้ได้หลายอัน ต้องทำเงื่อนตามเงื่อนไขนะครับถึงจะ download อันนี้ก็ ต้อง กด add คนหรือ follow หรือ like friend อะไรก็ว่าไปนะถึงจะ download อันนี้ก็ต้องมาเช็คอินแถวที่เรากำหนดไว้ถึงจะ download ได้หรืออันนี้ก็คือ create วัน download ได้เฉพาะในวันนั้นนะครับอย่างอันนี้เราใช้ได้แค่ create อะไร download นะครับผมก็กดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับให้เรา add a download นะครับให้เรา ใส่ไปนะครับว่าชื่อหัวข้อเราชื่ออะไรในการ download นะครับสมมุติเดี๋ยววันนี้ สมมุตินะครับเอาเป็นโหลดเกมแล้วกันนะ โหลดเกมฟรีนะครับผม โหลดเกมฟรีอาซิดก็ใส่ชื่อของคุณหรือชื่ออัปโหลดหรืออะไรก็ว่าไปนะครับผม Duration เวลานี่ไม่ต้องใส่ก็ได้ไอ้อันนี้สำหรับเป็นที่เป็นวิดีโอนะครับ ให้มันว่ามันจะขึ้นกี่นาทีหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่วิดีโอก็ไม่ต้องใส่นะครับผม เดี๋ยวเราข้ามไปที่ตัวไฟล์ URL ก่อนนะครับ ไฟล์ URL ก็คือลิงก์ download นะครับผม พอคุณได้ลิงก์ที่จะให้คนอื่น download แล้วเนี่ย ก็มาใส่ในนี้นะครับ ผมขอสมมุติเป็น Google แล้วกันนะครับ ผมไม่เกี่ยวนะฮะ นะครับ ทีนี้มาถึงช่วงของกราฟิกนะครับ กราฟิกก็คือรูปที่เราจะเอาไว้แสดงนะครับ แสดงในเป็นหน้าปกนะครับ ก็กดเลือกไฟล์นะครับ ไม่ว่ารูปจะขนาดเท่าไหร่นะครับ มันจะปรับให้เป็นไซส์ของมันอัตโนมัตินะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับ ติ๊กถูกนี่คือว่าให้ซ่อนหัวข้อไว้นะครับ ให้แสดงแต่รูปนะครับ ส่วนถ้าเราไม่ได้ติ๊กเนี่ย มันจะขึ้นหัวข้อด้วยนะครับผม พองี้เสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บกด continue เลยครับ มันแหลกจังวะ นะครับ ทีนี้สำเร็จแล้วนะครับผม เข้าไปดูกันเลย กดคำเนี่ยครับ กดไปเลยนะฮะ ครับผม ทีนี้มันจะขึ้นนะครับ ขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับผมเนี่ย ตอนนี้ปุ่ม download ปิดอยู่ใช่ไหมครับ เราต้องกดไลค์ก่อนนะครับ เนี่ย ตรงนี้มันก็จะมีขึ้น title ให้นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย แต่ส่วนมากมองไม่ค่อยเห็นกันหรอกครับ มันเป็นสีขาว ต้องเป็นแบบพื้นหลังสีดำอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรากดติ๊กถูกที่ hide ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูtrick ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ กลับไปที่หน้าเพจนะครับผม จะสังเกตว่าตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า free download ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นยังเป็นรูปไลฟ์อยู่เลย มันอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับผม ให้เราไป เนี่ย ให้เรากดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ เลื่อนเมาส์ cursor ไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วกด เครื่องหมายเขียนนะครับผม แต่ถ้าสมมติ นะครับผม ถ้าสมมุติว่าใครกดตรงนี้ไม่ได้นะครับ บางทีมันติด bug ตรงปุ่มนี้นะครับ ก็ให้ไปที่ edit page นะครับผม แล้วก็ มาไปที่ edit page ครับ แล้วก็ edit setting ครับ หลังจากนั้นไปที่ more นะครับผม app นะครับ นี่ครับจะขึ้นคำว่า Like to download นะครับผมให้ทำการกด edit setting นะครับ เมื่อกด edit setting เสร็จแล้วนะครับ มันจะ ขึ้นหน้าอย่างนี้มานะครับ อันเนี้ย custom tab image ก็คือรูปที่จะแสดงในเพจนะครับผม ก็ให้เราหารูปเลยนะครับ ผมหารูปใช้รูปเดิม ต้องเป็นรูปที่มีขนาดเล็กนะครับผม ขนาดเล็ก100อ๋อ111คูณ74นะพิกเซลนะครับผม ซึ่งก็ไปย่อขนาดรูปกันเอาเองนะครับผม หาไม่เจอไม่มีเหมือนกันนะ นะครับผม หลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนขนาดรูปครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันอีกทีนะครับผมเนี่ยเลือกรูปที่เราต้องการนะครับผมกด Open นะฮะ เรียบร้อยครับ ทีนี้จะขึ้นแล้วนะครับผม ทีนี้ก็กด X ปิดไปได้เลยนะครับ กลับมาที่หน้านี้ที่ ปึ๊บ กด D นะครับผม กด edit setting นะครับ มาเนี่ย custom tab name นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่ชื่อตรงเนี้ย มันจะขึ้นเป็น like down อะไร free download อะไรพวกนี้นะครับผมให้เราใส่ชื่อที่ต้องการนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะใส่หัวข้อการแท็บหัวข้อของแท็บว่าเกม อีเวนต์นั่นกันนะครับผม กิจกรรมโหลดเกมอะไรประมาณนี้นั่นเอง ครับ เสร็จแล้วก็กลับไปที่ หน้าเพจของเรานะครับผม ถึงแล้ว นี่นะครับผมเนี่ย ทีนี้ตัวนี้มันจะเปลี่ยนรูปละเปลี่ยนรูปแล้วก็บวกไอ้ตัวนี้ไปด้วยนะครับ เปลี่ยนชื่อแท็บ นะครับผม เราไป test กันทั้งหมดเลยดีกว่าครับ ตอนนี้หน้าตาด้านหน้าเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม แล้วก็ขึ้นรูปขึ้นในเรียบร้อยนะครับผม you download อะไรพวกนี้นะครับ แชร์มี speak มีคอมเมนต์นะฮะ กดคำว่า like download เอ้ย like เลยนะครับ เดี๋ยวปุ่มดาวน์โหลดจะเด้งขึ้นมาเองนะครับ อย่างนี้ปุ๊บปุ่มดาวน์โหลดเด้งแล้วใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติเราเป็นคนธรรมดานะครับ กดปุ่มนี้ไปปุ๊บ เนี่ยมันก็จะ ไปที่ Google นะครับผมเว็บ Google นะครับ แต่อันนี้มันต้องเป็นเว็บดาวน์โหลดมาเลยนะครับ เป็นอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปดีๆอย่างนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ จะหาอย่างอื่นมาให้เล่นกันอย่างแน่นอนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe Like Share นะครับผมขอบคุณครับที่รับชมนะฮะสวัสดีครับ